นายเอกสายเต๊าะแสงดับเพราะคุณทำตัวเองแท้ๆ ไม่มีใครเข้าข้างอีกแล้ว เพราะไม่สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำ พี่กรรชัยยังเอื้อมระอานายเอกบอกว่านายเอกไม่ต้องมาออกรายการอีกนะ เราคนไทยทั้งประเทศตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงมีคนเห็นใจคนแบบนี้ พูดตามตรงว่าไม่เห็นใจคนแบบนี้ตั้งแต่เทปแรกในรายการโหนกระแสแล้ว เพราะทรงมันออกชัดเจน คือถ้าเป็นคนที่มีความคิดสักหน่อยมองดูก็จะรู้เลยว่าคนทรงนี้มันไม่ปกติ และจะคิดได้ว่าไม่ควรให้ท้ายคนแบบนี้ ฝากบอกคุณเอกนะเศษเนื้อเศษ หมูในตลาดเขายังเอามาเคี่ยวทำเป็นพะแนงกินเป็นอาหารได้ เศษผักตบเศษใบไม้เศษขยะเขายังเอามาทำเป็นปุ๋ยได้ แต่เศษใจของคุณไม่มีประโยชน์ที่จะทำอะไรได้เลย ก็เพิ่งเคยเห็นคนทั้งหมู่บ้านรวมตัวโห่ไล่ท่ามารยาทไม่แย่จริงๆ เขาคงไม่มารวมตัวกันขนาดนี้ อายุนายเอกเยอะขนาดนี้น่าจะคิดได้ถ้าทุกคนจัดการปัญหาแบบคุณสังคมนี้จะเป็นยังไง เอาจริงๆนะคุณอยู่มาถึงอายุขนาดนี้ได้ยังไงคนปกติทั่วไป เขาไม่อยากตอแยกับคุณหรอก ไม่ใช่ว่าเขากลัวแต่เขาไม่อยากลดตัวไปแลกกับคุณ คุณหนุ่มกรรชัยคุณช่างเป็นคนดีมาก เห็นใจคนที่เป็นทุกข์เพื่อนบ้านประสานงานกับคนเก่งๆ และครั้งนี้เอาจริง ถ้า นกรรชัยทำเพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติได้อย่างยอดเยี่ยม ดำเนินรายการได้อย่างถึงลูกถึงคนและน่าติดตามมากเลยขอชื่นชม และขอบพระคุณอย่างเป็นที่สุด เทปที่เอกมาออกใครดูจบถือว่าสุดยอดมากเลย คือเราคนไทยไม่ได้อยู่ข้างนายเอกตั้งแต่แรกแล้วหลักๆเลยคือดูก็รู้ว่าพฤติกรรมบ่งบอกทุกอย่าง แถมมาออกรายการทุกครั้งก็ไม่มีมารยาทอีกคือไม่แปลกใจ เลยว่าทำไมเพื่อนทุกคนทุกบ้านถึงย้ายออกกันเยอะ ตั้งแต่เทปแรกแล้วคือไม่ถูกจริต ตั้งแต่ตอนลิ้นแทบตลอดเวลารำคาญเอามากๆ ส่วนนี้แม้เทปแรกจะเป็นฝ่ายถูกก็ไม่ได้ดูน่าเห็นใจเลยแถมเทปแรกคนปกป้องเยอะซะด้วยเขาถึงได้ใจ ชื่นชอบทนายแก้วท่านเป็นทนายที่ดีและเป็นกำลังใจให้นะทองแท้ย่อมเป็นทองแท้ สงสารทนายแก้วที่สุดตอนนั้น อยากให้คนที่ว่าทนายแก้วออกมาขอโทษทนายแก้วบ้าง ชอบลูกบ้านหมู่บ้านนี้ทุกคนมีมารยาทและมองว่าเคารพกันพูดจาไพเราะน่ารักมากๆทุกคนเลย แต่ไม่น่ามีคนแบบนี้ในหมู่บ้านเอาใจช่วยนะ นายเอกคุณอย่าเรียกตัวเองว่าคนดีเลยคนดีจริงเขาไม่หาเรื่องใครคนดีจริง เขามีแต่ปกป้องคนที่เรารักปกป้องตัวเอง อย่าไปให้ค่าคนประเภทนี้อยากให้คนอื่น คุยดีให้เกียรติตัวเอง ยังไม่คุยดีไม่ให้เกียรติคนอื่น คุณหัดเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าตัวเองยิ่งใหญ่อยู่คนเดียว เอาเวลาที่เหลือในชีวิตไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขดีกว่าดีกว่าไปหาเรื่องเพื่อนบ้านคนไปทั่ว คนแบบนี้ต้องใช้กฎหมายมาควบคุม ถ้าไม่ใช้เขาก็จะยิ่งคิดว่าตัวเองใหญ่โตเพราะเป็นคนดัง เชื่อว่าหลายคนก็เป็นคนใต้คนหนึ่งแต่เขาไม่เคยอ้างตัวเองว่าคนใต้มีนิสัยแบบนี้ คนใต้จริงๆเป็นคนรักพวกพ้องรักเพื่อนบ้าน และไม่ระรานทำตัวเป็นแบบนี้ จากที่ฟังข่าวและจากฟังปากที่เขาพูดมาเราเข้าใจว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงมาเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่วัยรุ่น เพราะถ้าอยู่ที่นั่นต่อป่านนี้ก็จะไม่มีคนชื่อนี้มาก่อความวุ่นวายให้คนอื่น ใครที่ว่าทนายแก้วไว้เยอะๆเป็นไงไล่ชมเอกดีนะทนายเขายกได้วางได้คนอื่น ก็ต้องดูเยอะๆศึกษาเยอะๆสงสารทนายแก้ว ทนายแก้วพูดเพราะขนาดนี้ยังมีคนมาว่าอีกแต่ทนายแก้วมีวุฒิภาวะพอนิ่งพอ ทนายถึงกับออกมาขอโทษยอมใจจริงๆให้กำลังใจทนายแก้วและลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบ ขอบพระคุณคุณหนุ่มกรรชัยมากๆที่คุณหนุ่มกรรชัยมาพูดคำว่าไม่ไม่เอานายเอกอีกแล้วจะไม่โทรหาไม่ให้ค่าอีกถูกใจ เอฟ ซี มากทุกคนชอบใจสุดๆคุณหนุ่มทำแบบนี้ถูกใจทั้งจังหวัดชลบุรีเลย เราคนไทยจะ เป็น เอฟ ซี คุณหนุ่มทำหนังทำรายการเราคนไทยก็จะเป็น เอฟ ซี ตลอดชีวิตไปตลอดทุกเทป ขอบคุณที่คุณหนุ่มมองเห็นและไม่เอาแบบนี้นี้มาแปะเปื้อนในรายการ ใครที่เป็น เอฟ ซี เอกหรือเข้าข้างเอกก็แมนๆหน่อยออกมาขอโทษไม่มีใครเห็นหน้าคุณหรอก แต่ก่อนไม่ได้ดูเพราะรำคาญพฤติกรรมแบบนั้นเขาไม่ให้เกียรติใครสักคนเลยตอนนั้น ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมองคนแบบนี้ในทิศทางที่ดีได้อะไรก็ไม่กลัวสักอย่าง คนที่เห็นใจนายเอกช่วยบอกเราคนไทยหน่อยว่า ต้องไปยืนมุมไหนถึงมองเห็นความน่าสงสารของเอกได้ บอกตรงๆตั้งแต่เห็นข่าวนายเอกตั้งแต่ครั้งแรก เราคนไทยทุกคนพยายามมองทุกมุมแล้ว หาความน่าสงสารไม่เจอจริงๆเห็นแต่ความไม่มีมารยาทอวดเก่งความมั่นหน้าแบบผิดๆไม่อยากเห็นนายเอกขอโทษเพราะนายเอกเขาเกินเยียวยาไปแล้ว แต่เราคนไทยอยากเห็นคนเคยชอบนายเอกให้มาขอโทษสังคมบ้างดีกว่าหวังว่าท่านจะคิดได้บ้างนะ อยากให้พี่หนุ่มกรรชัยเชิญ เอฟ ซี นายเอกมาออกรายการมากจัง ขอให้คุณหนุ่มและท่านทนายแก้วและพี่กันจอมพลังจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ด้วยบุญกุศลที่ได้ช่วยชาวบ้านเหล่านั้นนะขอให้ชาวบ้านทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้อยู่กันสงบสักทีนะรักและเป็นห่วงทุกท่านมอง แล้วยังอดสงสารไม่ได้เลยไม่นึกเลยจะมาพบมนุษย์ดีๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอให้พบแต่ความสุขกายสุขใจทุกวันให้รายการโหนกระแสเป็นที่พึ่งของคนดีๆตลอดไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่าน มีคนโลกสวยคอยให้ท้ายนายเอกจึงได้ใจโลกจึงไม่สดใสเท่าที่ควรเป็นให้ค่าคนผิดผู้ถูกกระทำกลายเป็นคนผิดนี้คือสังคมยุคโซเชียล เสียเวลาชีวิตไม่แปลกที่ไทยไม่พัฒนาสักที่สังคมเราเป็นแบบนี้ตำรวจไม่มีส่วยที่ดินไม่มีซองนักการเมืองไม่แจกตังประมูล ตำแหน่งไม่เคยซื้อวุฒิไม่มีขายประเทศอื่นเจริญกว่าเราเยอะควรทำดีฝากไว้ชีวิตดีกว่า เห็นใจทนายแก้วจริงๆได้พูดความในใจจนกลั้นไม่ไหวลูกผู้ชายตัวจริงๆรอจนวันที่ความจริงปรากฏท่ามกลางเสียงประชาชนมากมายแต่ตัวเองลูกผู้ชายไม่เคยโทษประชาชนเลย อยากรู้มากตำรวจทำไมไม่สืบประวัตินายเอก ให้ดีๆเช่นดูช่องทางการเงินทำอาชีพอะไร ทำไมคนเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่หรือใครทำอะไรไม่ได้และครอบครัวคนใกล้ตัวทำไมไม่ตักเตือนเขา ไม่มีความเกรงใจไม่มีความเคารพสิทธิ์คนอื่นทุกคนซื้อบ้านแพงก็อยากอยู่สงบสุข ใครสงสารก็แปลกแล้วอยากจะเป็นฮีโร่เอาไปปกป้องประเทศตามชายแดนก็ดีนะ ช่วยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำตัวให้มีประโยชน์ ดีกว่านะ นายเอกจะไม่แสดงอภินิหารขนาดนี้ถ้าพี่หนุ่มกรรชัยยังไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญเลย ที่เชิญมาออกรอบสองและโทรไปหาปรึกษาปัญหาเพื่อนบ้านนายเอกคิดว่าพี่หนุ่มถือหางเลยเอาใหญ่เลยงานนี้ เพื่อนบ้านทุกคนต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอย่าไปแค่แจ้งความลงบันทึกประจำวัน การแจ้งความลงบันทึกประจำวันเหมือนแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรรับทราบเท่านั้น แจ้งความเพื่อดำเนินคดีตำรวจจะต้องเดินเรื่องจัดการให้ คนที่ว่าทนายแก้วและพี่หนุ่มกรรชัยตอนนั้นเราคนไทยทั้งประเทศคิดว่าคงเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณเอกเขาแหละ คนตรงกับไม่มารยาทไม่เหมือนกันนะนี่ดูตั้งแต่แรกก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนกวนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และอย่างที่ทนายแก้วพูดโทษคนอื่นแต่ยกเว้นตัวเองคน เราและคนทั้งประเทศเห็นตั้งแต่รายการแรกแล้ว มีคนเข้าข้างเอกเยอะเลย ยังมีคนชอบเราแค่มองแวบเดียวก็รู้ว่าพฤติกรรมเขาแปลกๆสงสัยต้องได้รับยาแล้วละ สังเกตห้าพฤติกรรมนี้นะจากที่ฟังครบเลยไม่หลับไม่นอนเดินไปเดินมาพูดบ่นคนเดียวหงุดหงิดเที่ยวระแวงใช่เลย อยากให้แยกเป็นเคสตอนแรกๆในมุมคนฟังรู้สึกว่าทางรายการเปิดโอกาส ให้นายเอกพูดในฟังของเขาน้อยเกินไป ส่วนผู้เสียหายนายเองก็มีหลายองค์ประกอบที่ทำให้รู้สึกว่าเรียกร้องมากไปหรือเปล่า เลยอาจจะทำให้มีกระแสที่มาพูดฝั่งนายเอกจะมาพูดว่าคนบางกลุ่มให้ท้ายนายเอกก็ไม่ถูกซะทีเดียว แต่ว่าในกรณีหลังจากปัจจุบันและปัจจุบันคนดูเห็นพฤติกรรมอย่างนี้คงไม่มีใครเข้าข้างนายเอกแล้ว สงสารทุกคนในหมู่บ้านนี้ที่มีคนแบบนี้ทำไมตำรวจไม่เอาตัวไปขังนานๆต้องทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขาเข็ดหลาบ อย่ารอให้หนักกว่านี้เลยคนดีเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนี้หรอกใครไม่ได้อยู่ที่นั้นไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกของคอนอในนั้นเป็นไง ครั้งแรกเลยที่เขามาก็คิดว่าเขาเป็นคนตรงๆดูจริงใจแต่แค่กวน แต่มาคลิปที่สองที่พี่หนุ่มกรรชัยเอาเขามาก็รู้สึกว่าเขาเริ่มเพ้อเจ้อแล้ว คนอย่างคุณเอกเขายังไม่เจอคนจริงถ้าเจอคนจริงป่านนี้จบไปนานแล้ว สังคมผิดเพี้ยนแยกถูกผิดไม่ค่อย ได้เน้นถูกใจตนเป็นหลักคนผิดก็ต้องรับผิดชอบเห็นใจคนผิดที่ตั้งใจทำผิดอะไรก่อน คนจริงก็ส่วนหนึ่งมารยาทก็ส่วนหนึ่งคนจริงที่ทำสิ่งเดือดร้อนให้คนอื่นมันใช่หรอ คนที่ไม่ปกติไม่ควรไปอยู่กับคนปกติเขาควรไปอยู่ห่างจากผู้คนปกติ ปีกวิเวกไปดีกว่านะจะได้ไม่เกิดปัญหากับใครเขาด้วย ทำไมกฎหมายทำอะไรคนแบบนี้ไม่ได้พอจ่ายค่าปรับก็ออกมาทำความรำคาญให้คนอื่นเหมือนเดิม สงสารคุณหนุ่มกรรชัยและลูกบ้านมากๆเลยเพราะอะไรถึงเอาผิดไม่ได้ต้องคุณกันจอมพลังจัดเลย เป็นกำลังใจให้ทนายแก้วผู้ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เรื่องอื่นคงมีเหตุผลในตัวมันเอง นายเอกใจร้อนแก้ปัญหาไม่ถูกทางทุกเรื่องมีจุดเริ่มต้นช่วยกันแก้ปัญหาให้ได้รับบทสรุปที่ทุกคนพึงพอใจนะ ถ้าคนในสังคมเห็นแบบนี้แล้วยังบอกให้คนในหมู่บ้านให้อภัย ให้โอกาสยังเข้าข้างคนแบบนี้อยู่อีก คุณทั้งหมดไปรวมตัวกันสร้างหมู่บ้านใหม่กับคุณเอกอยู่ด้วยกันไปเลยจะได้ไม่ไประรานคนอื่น ขอให้กำลังใจเพื่อนบ้านที่ประสบภัยทุกคนทนายแก้วและพี่กรรชัยคุณทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว แม้จะช้าแต่คนก็จะเห็นสิ่งดีๆที่คุณทำเอง